เฮ้ยน่ารักมาก น่ารักตะหมูตะหมีน่ารักเกินไปหมุยอ่ะเฮ้ยน่ารักมากอ่ะน่ารักมินิมอลถูกใจเดียอีกหนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปด้วยกันเนาะสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ในโกดังเก็บของนะคะเพื่อนๆแต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราจะมา unbox ของใช้ในบ้านกันอีกแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะของเดือนนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือไม่ไปง่ายๆหรอกจนกว่าตังค์จะหมดนะคะเพื่อนๆก็คือถ้าตังค์หมดเนี่ยเดี๋ยวไปเอง <laughs> งั้นคลิปนี้นะคะเดียก็ขอแบบจัดเต็มแบบจุกๆไปเลยนะคะ ไม่ได้หมายถึงของใช้ในคลิปแต่หมายถึงเงินเดียเนี่ยแหละค่ะจุกๆไปเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจชิ้นไหนนะคะเดี๋ยวเดียจะแปะพิกัดไว้ที่ใต้ description เพื่อนๆสามารถไปจับจ่ายใช้สอยที่ลิงก์ใต้คลิปของเดียได้เหมือนเดิมเลยค่ะโอเคนะคะงั้นไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่าจ้าไป สำหรับชิ้นแรกในคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะอันนี้นะคะเขาจะเป็นที่ตักจานหรือที่คว่ำจานนั่นเองนะคะ ที่เราสามารถตักจานตักชามตักตะหลิวตักตะเกียบตักตะภาพตักตะเพียนเอ้ยไม่ใช่นะคะ ยังจะเล่นนะเขาจะเป็นที่ตักจานนะคะ ที่บริเวณราวจับของเขาว่าเป็นแบบลายไม้แบบนี้ด้วยนะแล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบช้อนเสียบส้อมเสียบตะเกียบให้เราแยกอีก2ช่องแบบนี้ด้วยนะคะบริเวณของฐานที่ตักจานนะคะเขาจะมีซี่ๆแบบนี้มาให้เราด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้เวลาที่เราวางจานวางชามแบบนี้มันก็จะลงล็อกพอดีนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนนะฐานอันนี้นะคะเขาจะเป็นฐานพลาสติกที่เป็นที่รองน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูตรงนี้ด้วยจะเป็นเหมือนรูระบายน้ำอะค่ะ ก็จะไม่ขังในที่ตักจานเนาะมันก็จะไหลลงไปที่รูนะคะ แล้วเราก็เอาไปจ่อกับพวกซิงค์ล้างจานอะนะคะซึ่งเราสามารถดึงออกมาได้ ก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ตอนที่เดียซื้อมาราคาอยู่ที่ประมาณ 582 บาทนะคะ แล้วก็มีให้เราเลือก2สี ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเดียจะเลือกสีอะไรคะสีขาวแน่นอนนะคะ ก็มีสีดำให้เลือกอีกหนึ่งสีด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้เนาะ ชิ้นที่2กันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับชิ้นที่2เอาอันนี้ละกันเนาะเฮ้ยน่ารักมากเฮ้ย ถูกใจสายมินิมอลแน่นอนอ่ะเดี๋ยวบอกเลยว่าชิ้นนี้คือแบบน่ารักตะมูตะมิน่ารักเกินไปหมุยอ่ะคือมันจะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ทำครัวที่บริเวณด้ามเนี่ยจะเป็นด้ามไม้แล้วหัวเนี่ยจะเป็นหัวซิลิโคนนะคะบริเวณของหัวซิลิโคนเนี่ยนะคะ สามารถทำการทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่-30 จนถึง 230 องศา ถือว่าทนอุณหภูมิได้สูงพอๆกับความฮอตของตัวเดียเลยนะหลงตัวเองแล้วหนึ่งนะคะมีทั้งหมด 11 ชิ้นด้วยกันนะคะ กล่องสำหรับใส่อุปกรณ์ของเขาเนี่ยนะคะ ก็ทำมาเป็นสแตนเลสแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบริเวณก้นของเขาก็มีรูสำหรับระบายน้ำด้วยนะ บอกเลยว่าครบจบเรื่องครัวมากๆเลยค่ะแล้วก็ราคานะคะ เดียซื้อมาราคาอยู่ที่ 489 บาท ก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยนะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันด้วย 3 ที่ชิ้น เอ้ย ชิ้นที่ 3 กันต่อเลยดีกว่านะคะ จึ๊บ อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องพ่นกลิ่นหรือว่าเครื่องกระจายกลิ่นนะคะ ที่เดียสั่งมาจากแบรนด์ Mos Zero นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันก่อนละกันเนาะจะมีคู่มือวิธีการทำงานค่ะแล้วก็จะมีเครื่องเล็กๆน่ารักตะมูตะมีแบบนี้มาให้เรา1อันนะคะเดียวว่าดีไซน์ของเขาอ่ะมีความคล้ายกับลำโพงบลูทูธอยู่เนาะพกพาไปไหนมาไหนสะดวกมากๆนะคะแล้วก็จะมีแผ่นนาโนโพลิเมอร์ให้เรา1อันจะมีสาย USB ให้เรา1อันด้วยนะคะซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ใช้งานผ่านสาย USB ได้เลยนะคะวัตถุประสงค์เลยก็คือเดียต้องการที่จะเอามาไล่ยุงนะคะงงใช่ไหมว่ามันไล่ยุงยังไงคืออย่างนี้ค่ะทุกคนขาเดียสั่งมาพร้อมกับน้ำยาไล่ยุงของแบรนด์ Mos Zero นะคะเดียเคยใช้เครื่องไล่ยุงของแบรนด์ Mos Zero มาแล้วนะคะจริงๆมันจะมีอีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นเครื่องใหญ่นะคะซึ่งเครื่องนั้นสามารถไล่ยุงในพื้นที่วงกว้างได้นะคะแล้วเดียรู้สึกว่าแบบมันไล่ยุงได้จริงแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เครื่องเล็กๆแบบนี้เอาไว้พกพาไปข้างนอกอยากไปปิกนิกอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไม่อยากที่จะจุดไอยากันยุงอะเพราะว่าเดียรู้สึกว่าไอพวกจุดยากันยุงอะไรพวกนั้นควันต่างๆมันค่อนข้างเยอะแล้วไม่รู้ว่าแบบสูดดมไปนานเนี่ยมันจะส่งผลต่อร่างกายเราหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้หายห่วงมากๆนะคะเพราะว่าไม่มีสารตกค้างแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะก็มีอย.รองรับให้เราด้วยนะคะที่การทำงานนะคะก็คือง่ายมากนะคะแค่เราทำการบิดนะคะเพื่อปลดล็อกมันเนาะแล้วเราก็ทำการหยดน้ำยาของ Mos Zero ลงไปประมาณ 8-10 หยดนะคะกดเปิดสวิตช์ค้างไว้นะคะประมาณ3วินาทีค่ะนี่เครื่องทำงานแล้วค่ะทุกคนแล้วคือเครื่องทำงานเสียงเบามากอะ คือแทบจะไม่ค่อยได้ยินเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าเครื่องนึงเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ 3-4 ชั่วโมงเลยนะคะถือว่าเป็นอะไรที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเราให้กับคนรอบข้างเราให้กับสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะตัวเครื่องเปล่าๆอะค่ะจะราคาอยู่ที่590 บาทแต่ถ้าซื้อพร้อมกับน้ำยาตัว Mos Zero คู่กันเลยเนี่ยราคาอยู่ที่890 บาทนะคะยังไงก็ลองไปดูกันได้เหมือนกันนะสำหรับกล่องนี้นะคะเพื่อนๆจะมีด้วยกันทั้งหมด2ชิ้นนะคะแต่มี2ชิ้นแต่เราไม่สองใจนะไอ้ยา ก็จะเป็นกระติกน้ำหรือกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะจะเป็นของแบรนด์ Super Rock คือเหมือนสัญชาตญาณมันบอกเลยว่าแบบมึงต้องจิ้มสีขาวอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวว่ามันเหมาะกับการพกพามากเลยเพราะว่ามีหูหิ้วแบบนี้มาให้เราด้วยนะคะซึ่งบริเวณด้านบนของเขานะคะก็จะมีระบบแกนล็อกนะคะที่ดูแน่นหนามากๆเลยค่ะพอแกะออกมาก็จะมีหลอดยางแบบนี้มาให้เราด้วย1อันนะสำหรับด้านในของเขานะคะทุกคนก็จะเป็นกระติกสแตนเลสแบบนี้นะสามารถรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-20 จนถึง120 องศาเซลเซียสเลยนะคะจะเป็นขนาด 1.7 ลิตรนะคะแล้วก็สามารถทำการเก็บอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 18-24 ชั่วโมงและบริเวณฐานของตัวกระติกเนี่ยเขาจะมีแผ่นกันลื่นแบบนี้มาให้เราด้วยเนาะทำให้เวลาที่วางบนโต๊ะอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะลื่นมีอย่างเดียวที่ลื่นเลยก็คือหล่อลื่นไอ้จ้า อยากจะเป็นคนที่ชอบกระติกอะไรที่เป็นสแตนเลสแบบนี้มากเลยเพราะว่าปกติอะเวลาที่เราใส่พวกน้ำเย็นอะไรแบบนี้แล้วเราไปไว้ที่อุณหภูมิห้องอะกระติกพวกนี้มันจะไม่มีไอ้น้ำเกาะบริเวณรอบกระติกของเราก็ราคาอยู่ที่569 บาทจ้า สำหรับอีกชิ้นหนึ่งนะคะของกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกระบอกเก็บน้ำพกพาของแบรนด์ Super Rock อีก 1 ชิ้นนะคะ ระบบแกนล็อกของด้านบนนะคะ จะเป็นระบบแกนล็อก 2 ชั้นเหมือนกับกระติกเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ก็คือดูแน่นหนาทนทานมากๆ แล้วก็มีหลอดให้เราอีก 1 อันด้วยนะ อันนี้นะคะจะมีขนาดถึง 2 ลิตรนะ ก็คือสามารถเติมน้ำแล้วก็กินได้ยาวๆไปตลอดทั้งวันเลยนะ โดยตัวกระบอกของเขานะคะ มีการดีไซน์พวกส่วนวงส่วนเว้าทำให้เวลาที่เราถือจับอะไรแบบนี้มันก็สะดวกด้วยนะคะ มันเหมาะมากกับการที่พกพาไปไหนมาไหนอะเพราะว่าตัวกระบอกเบานะคะ อาจจะพกพาไปฟิตเนสไปออกกำลังกายอะไรแบบนี้ก็ได้ ก็มีให้เราเลือกหลายสีนะคะ ราคาอยู่ที่ 279 บาทนะจ๊ะ มาต่อด้วยชิ้นต่อไปเลยนะคะ เอากล่องเล็กกล่องนี้เลยละกันเนาะ เฮ้ยน่ารักมากอะเฮ้ย น่ารักเกินไปมุ้ยอ่ะเพื่อนๆเขออันนี้นะคะเขาจะเป็นเครื่องปั่นมือนะคะ ไม่ได้ไปถึงปั่นมือเรานะ เพราะว่าถ้าปั่นมือเราเนี่ยคลิปนี้จะกลายเป็นเรท20 ทันทีนะคะ เวลาที่เราใช้งานนะคะ ทุกคนก็แค่ใส่อาหารใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็ทำการดึงลูกตุ้มไม้อันนี้ปุ๊บปุ๊บเขาก็จะทำการปั่นอาหารให้เราทันทีนะคะ เดี๋ยวว่าอันนี้ปั่นได้ทุกอย่างเลย ยกเว้นปั่นใจไปให้คนอื่นนะคะอ่ะอันนี้อย่านะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องหาไฟฟ้าหรือปลั๊กในการเอามาใช้งานเลยเนาะแล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกด้วยนะคะ ที่สำคัญคือน่ารักมากๆเลยอะราคาอยู่ที่ 189 บาทนะคะ แล้วก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยจ้า เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งนี้ให้หมดเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฝั่งนี้ละกันนะเขาจะเป็นเตารีดไอน้ำของแบรนด์แดวูน่ารักมินิมอลถูกใจเดียอีกหนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆคือมันแบบน่ารักจริงๆอ่ะอยากได้เตารีดไอน้ำที่สามารถพกพาไปเที่ยวได้อะไรแบบนี้แล้วก็คือเดี๋ยวนี้มันจะมีเนื้อผ้าบางประเภทเนาะที่ปกติเวลาที่เรารีดผ้า ใช้เตารีดธรรมดารีดยังไงก็ไม่เคยเรียบเลยค่ะ สุดท้ายมันก็เหมือนต้องใช้เตารีดไอน้ำในการช่วยอะไรแบบนี้ในกล่องของเขานะคะ ก็จะมีถ้วยตวงมาให้เรา1อันนะคะเขาจะมีเหมือนฝาให้เราทำการกรอกน้ำเข้าไปนะคะ ซึ่งมันก็จะมีปริมาตรอยู่ว่าเราควรจะกรอกน้ำในปริมาตรเท่าไหร่แล้วก็มีฐานกันความร้อนแบบนี้ให้เราด้วยนะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการบิดมาแบบนี้ได้นะคะ ปรับมาแบบนี้ได้ รีดบนพื้นราบได้นะคะ หรือว่าเราจะทำการแขวนเสื้อแล้วก็รีดแนวตั้งก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดียจะ insert ภาพให้ดูแล้วกัน หลังจากที่รีดแล้วอ่ะมันจะเรียบหรือเปล่านะ แต่ว่าจากที่เดียอ่านรีวิวมาเขาก็ชมกันเหมือนกันว่าเออใช้งานดี ก็โอเคด้วยนะแล้ววัสดุต่างๆ ก็ดูแข็งแรงด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็ราคาอยู่ที่ 1,350 บาทนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้เนาะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นอันนี้เลยจ้ะเบาะรองหลังนะคะของแบรนด์ b w e l นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเบาะรองนั่งของแบรนด์ b w e l เหมือนกันค่ะ ป้าขอบอกเลยนะคะ น้องๆว่าเราอ่ะจะเป็นเด็กในวันนี้ และเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ปวดหลังในวันหน้าค่ะ คือป้าผ่านมาแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเดียก็เลยซื้ออุปกรณ์พวกนี้เป็นตัวช่วยของเดียนั่นเองนะคะ คืออย่างที่บ้านของเดียค่ะเดียใช้เป็นโต๊ะของ b w e l แล้วก็เก้าอี้ของ b w e l อยู่แล้ว ซึ่งมันแบบพอดีกับสรีระของเดียอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าด้วยอุปกรณ์สำนักงานในที่ทำงานของเดียเดียไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้เนอะแล้วเราก็ต้องทำงานกับมันนะค่อนข้างนานเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเดียก็เลยรู้สึกว่าซื้อมาเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เรามาดูที่เบาะรองหลังกันก่อนเลยละกันนะคะ ชึบก็อันนี้นะคะจะเป็นหน้าตาของแผ่นรองหลังของเขานะคะเพื่อนๆซึ่งข้างหลังของเขานะคะจะมีสายรัดแบบนี้มาให้เรานะคะก็เอาไว้รัดกับเก้าอี้ที่ทำงานของเรานะคะเพื่อที่เวลาที่เรานั่งเนี่ยตัวเบาะมันก็จะไม่ขยับเขยื้อนด้วยนะคะซึ่งเราก็สามารถทำการปรับระดับได้เนาะคือเดียไปอ่านรายละเอียดมาก่อนที่เดียจะสั่งซื้อนะแล้วเดียแพ้ใจกับรายละเอียดของเขามากเพราะเดียรู้สึกว่า detail ที่เขาทำการออกแบบมาค่ะคือเขามีความใส่ใจสำหรับคนปวดหลังมากๆก็เลยจัดมา1เบาะเขาทำมาจาก memory foam นะคะเวลาที่เรากดเนี่ยมันก็จะมีการคลายตัวกลับมานะคะไม่เกิดการยุบตัวนะแล้วก็มีลักษณะที่นุ่มสบายมากๆเลยนะคะเดียวว่ามันเป็น item สำหรับคนปวดหลังที่เหมาะมากสำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนอุปกรณ์สำนักงานนะคะไม่อยากเปลี่ยนเก้าอี้ของตัวเองอะไรแบบนี้ก็สามารถหาเบาะพวกนี้มาทำการเสริมได้เหมือนกันนะก็ราคาชิ้นละ 1,290 บาทเนาะเดี๋ยวเรามาดูเบาะรองนั่งกันต่อเลยดีกว่าค่ะ จริงสำหรับ item ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นเบาะรองนั่งนะคะตัวช่วยสำหรับสายออฟฟิศซินโดรมอีกแล้วก็เหมือนเดิมค่ะจากที่เดียวไปอ่านมาเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการดีไซน์ตามจุดต่างๆเพื่อทำให้เวลาที่เรานั่งทำงานเนี่ยเราจะรู้สึกสบายมากขึ้นนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการปรับบริเวณหลังแล้วก็บริเวณคอเนี่ยนะคะให้นั่งตัวตรงมากขึ้นนั่นเองนะคะอย่างใครที่เวลานั่งทำงานแล้วเนี่ยชอบมีอาการเหมือนแบบตะคริวกินขาชาอะไรแบบนี้ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องของการกดทับที่ใต้ข้อพับเข่าได้ค่ะซึ่งตัววัสดุของตัวเบาะรองนั่งอันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะเขาจะทำมาจากวัสดุ memory foam เนาะเวลาที่เรากดไปแบบนี้มันก็จะเกิดการคืนตัวมาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆซึ่งวัสดุคือแบบนุ่มนิ่มมากๆแล้วก็บริเวณด้านหลังของเบาะรองนั่งอันนี้นะคะเขาจะมีตุ่มๆแบบนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นตุ่มกันลื่นนั่นเองเนาะเวลาที่เราไปวางไว้บนเก้าอี้เนี่ยก็จะทำให้แบบเวลาที่เรานั่งเนี่ยก็จะไม่เกิดการขยับเขยื้อนด้วยนะคะเฮ้ยเอาจริงๆนะแค่เห็นก็รู้สึกแบบต้องสบายแล้วอ่ะเดี๋ยวเดียวขอเปลี่ยนเบาะเลยละกันนะคะทุกคนนี่ตอนนี้ได้ใช้เบาะอันนี้อยู่นะเปลี่ยนเลยใช้เป็นอันนี้แทนนะคะ เฮ้ยอันเนี้ยมันนุ่มแล้วมันไม่แบบไม่ยุบตัวรู้สึกแบบนุ่มๆแน่นๆดีแล้วเบาะรองหลังเดี๋ยวว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนคืออันเนี้ยเขาเป็นสายสำหรับรัดเก้าอี้ใช่ปะแต่ในเมื่อตอนเนี้ยเราไม่มีเก้าอี้เราก็รัดกับตัวเราก็ได้นี่แบบนี้เลยใส่แบบนี้ก็ได้นะไม่ต้องล็อกกับเก้าอี้แต่ว่าล็อกกับตัวเราเองเลยนี่เอ้ยเอาไปพิงก็ได้เนี่ยทุกคนออกไปข้างนอกบ้านใช่ไหมเราก็แบบขับรถอะไรอย่างเงี้ยเราพิงที่เบาะหลังรถแล้วก็อย่างนี้ได้เลยปะก็คือกันหลังได้นะคะทุกคนค่ะเราไปนั่งบนรถเมล์แบบเนี้ยเราก็สามารถพิงเก้าอี้รถเมล์ของเราก็จะกลายเป็นแบบเบาะเพื่อสุขภาพแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู item ชิ้นต่อไปกันดีกว่าเนาะเฮ้ยมันสบายจริงๆทุกคน <laughs> อย่างเงี้ยก็คือ unbox ได้เป็น100ชิ้นเลยแต่ว่าไม่ได้อยู่อย่างเดียวก็คือไม่มีเงินนะคะ <laughs> สำหรับชิ้นต่อไปเฮ้ยอันนี้นะคะเขาจะเป็นหมอนรองคอค่ะทุกคนค่ะคือจริงๆอ่ะวัตถุประสงค์ที่เดียซื้อมาเนี่ยคือเดียเห็นเขามีกระเป๋าแบบนี้มาด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเหมาะกับการพกพาดีเนาะแล้วเดียก็สั่งมาเพื่อที่จะแบบว่าพกพาเวลาไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ยและช่วงเนี้ยประเทศหลายประเทศก็เลยเริ่มเปิดประเทศแล้วนะคะเวลาที่เรานั่งเครื่องบินนานๆอะไรแบบเนี้ยมีอันเนี้ยไปคือเป็นตัวช่วยที่ดีมากและตรงเนี้ยเดียชอบมากเลยทุกคนคือเวลาที่เราสวมเข้าไปแบบนี้เขาจะมีเหมือนแกนล็อกแบบเนี้ยมาให้เราอะแล้วเราก็สามารถที่จะทำการลูดปุ๊บล็อกคอเราได้เลยเฮ้ยสบายดีนะทุกคนเดียขอหลับ5นาทีได้ไหม ราคาอยู่ที่159 บาท แล้วก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยนะจ๊ะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ เราเอากล่องว้าย มาไม่ได้ อะไรโอ้อยากมา unbox กับโมไม่ชูไม่กี้เห็นแม่กรีดแล้วแบบตกใจใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปด้วยกันเนาะ สำหรับชิ้นต่อไป คือเดียบอกเลยว่าเป็นกระจกที่แบบว่าวางไว้ที่ไหนของบ้านก็คือจะทำให้โซนนั้นมันแบบมูจิมินิมอลมากๆนะคะ ที่สามารถส่องแล้วก็เห็นได้ทั้งตัวเลยนะคะ เดียวว่าตอนนี้เดียวควรถอดหมอนรองคอออกไหมเริ่มรู้สึกว่าเริ่มไม่ปกติแล้วเดี๋ยวเดียวขอดึงหมอนรองคอออกก่อนแล้วกันนะ จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 48 เซนนะคะ แล้วก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ 157 เซนนะค่ะอยู่ที่ 2,100 บาทจ้า สำหรับ item นี้นะคะ ทุกคนเขาจะเป็นโต๊ะพับที่เดียสั่งมาจากร้าน Toast Room นะคะ จริงๆอ่ะเดียเคยสั่งของจากร้าน Toast Room อยู่แล้ว ก็คือจะเป็นเก้าอี้พับไม้ที่มีสลักชื่อด้วยผ้าแคนวาสนะซึ่งมันน่ารักมากเดียเห็นว่าเขามีโต๊ะพับไม้ด้วยเดียก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันมาอยู่กับเก้าอี้พับบ้านเราอ่ะมันต้องแจ่มแน่ๆเลย เป็นโต๊ะพับที่เหมาะมากกับการที่แบบพกพาไปปิกนิกไปนั่งที่สวนหลังบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถพับแล้วก็หิ้วแล้วก็ไปกางได้เลยนะเดี๋ยวเดียจะกางให้ดูนะคะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็บริเวณก้นของเขาเนี่ยก็จะมีไม้ที่เราสามารถกางออกมาแบบนี้ได้ ราคาโต๊ะละ 380 บาทนะจ๊ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะเขาจะเป็นนี่เลยจ้าแผ่นรองจานสีครีมขาวมินิมอลอีกแล้วสำหรับแผ่นรองจานพลาสติกแบบนี้เดี๋ยวว่ามันดีนะ ตรงที่ว่ามันทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เวลาเช็ดเวลาขัดอะไรมันก็สะดวกด้วย ราคาไม่แพงด้วยค่ะ แผ่นหนึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะคะ เดียซื้อมาทั้งหมด 6 แผ่นด้วยกันนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ นอกจากสีขาวที่เดียสั่งมาแล้วเนี่ยเขายังมีสีดำด้วยนะจ๊ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ทุกคน นี่เครื่องชั่งน้ำหนักของ xiaomi เสี่ยวหมีเสี่ยวหมี่อันนี้จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักรุ่น Body Scale True นะคะ คือเดียเคยซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักของ xiaomi มาแล้วเครื่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เหมือนกันเลยค่ะ แต่เดียเอาวางไว้ที่บ้านหลังหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้เดียก็เลยซื้อมาเพื่อมาวางไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ และเดียมั่นใจว่าหลาย ๆ คนก็มีติดบ้านอยู่แล้วเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีฐานให้เราด้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นฐานขนาด 3A นะคะ ก็ไม่ต้องไปหาฐานเพิ่มนะ ที่เดียชอบมากเลย นอกจากที่เราจะสามารถเอามาชั่งน้ำหนัก เขาสามารถทำการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถดูพวกค่ามวลต่างๆ ในร่างกายของเราได้ เป็นพวกปริมาณน้ำมวลไขมันมวลโปรตีนในร่างกายของเราอะไรแบบนี้ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันของเขาแล้วก็ดูได้เลยค่ะทุกคน โดยเขาจะใช้เกณฑ์ในการดูจากพวกค่าน้ำหนักของเรา แล้วก็แบบพวกการกดทับบนเครื่องอะไรแบบนี้ถามว่ามันแม่น 100% ไหมสำหรับเดียเดียว่ามันก็อาจจะไม่ได้แม่น 100% หรอก แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนการ guideline ให้กับเราว่าแบบเฮ้ยตอนนี้สุขภาพของเรามันเป็นยังไง ก็ถือว่าโอเคนะ มีหลายฟังก์ชันมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือราคาไม่แพง 400 กว่าบาทเกือบ 500 นะคะ แล้วแต่ร้านนะ ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่าจ้า ก็จะเป็นโต๊ะพับญี่ปุ่นเอาไว้แบบนั่งทำงานบนเตียง หน้าตาของโต๊ะพับญี่ปุ่นก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆบริเวณก้นเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรากางมาดูกันดีกว่านะเดี๋ยวว่าถ้าเอามาวางพวกโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้ก็น่าจะวางได้1เครื่องนะเราสามารถทำการปรับระดับความสูงได้ถึง5ระดับด้วยกันนะคะปรับเอนได้ถึง4ระดับด้วยกันนะคะทุกคนนี่ก็จะปรับเอนลงมาแบบนี้เนาะแล้วเขาก็จะมีฐานแบบนี้มาให้เราด้วยก็จะช่วยกันเวลาที่เราปรับเอนตัวโต๊ะเนี่ยก็จะทำให้โน้ตบุ๊กของเรามันไม่ร่วงด้วยนะราคาอยู่ที่399 บาทนะคะแล้วก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยนะยังไงก็ลองไปดูกันได้นะจ๊ะ เฮ้ยถูกใจสายออกกำลังกายแน่นอนแล้วฮูลาฮูปอันนี้นะคะทุกคนคือมันเป็นฮูลาฮูปที่แบบน่าเล่นมากเลยอะเดี๋ยวว่าสำหรับใครที่แบบไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกายหนักๆอะไรแบบนี้แล้วก็แบบอยากบริหารเอวอะไรแบบนี้เดี๋ยวว่ามันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะเดี๋ยวลองมาประกอบฮูลาฮูปอันนี้ดูแล้วกันนะคะทุกคนก็จะเป็นฮูลาฮูปอัจฉริยะเขาจะมีเหมือนเป็นลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักแบบนี้มาให้เรามีอันนี้มาให้เราเพิ่มด้วยเขาจะเป็นข้อต่อสำหรับใครที่แบบว่าเอวใหญ่อะไรแบบนี้ก็สามารถขยายช่องวงของฮูลาฮูปแบบนี้ได้เหมือนกันนะแล้วก็อันนี้ค่ะเขาจะมีเหมือนเป็นช่องพารามิเตอร์อะเวลาลูกตุ้มอะมันผ่านบริเวณช่องตรงนี้ค่ะทุกคนมันก็จะนับ1พอผ่านไปอีกทีนึงก็จะนับ2อะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นเหมือนตัววัดว่าแบบเฮ้ยเราทำการวนเอวไปแล้วกี่รอบเราดูซีรีส์ไปอะไรแบบนี้เราก็ใส่องค์ใส่เอวไปก็ถือว่าได้เป็นการออกกำลังกาย1อย่างเป็นอะไรที่ประหยัดพื้นที่เวลาที่เราเล่นดีเหมือนกันได้ซื้อมาราคาประมาณ300 บาทนะคะแล้วก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยจ้า สำหรับชิ้นนี้นะคะจะเป็นแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิก็เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะจ๊ะสีขาวมินิมอลอีกแล้วสำหรับแก้ววันนี้นะคะเขาจะเป็นแก้วสแตนเลสก็มีหูจับแบบนี้มาให้เราด้วยนะคะซึ่งก็คือถือว่าสะดวกดีเนาะตรงบริเวณด้านบนของเขาก็จะมีจุกซิลิโคนที่เราสามารถเปิดปิดแบบนี้ได้นะก็สามารถเก็บได้ทั้งความเย็นแล้วก็ความร้อนเลยนะคะในขนาด30 ออนซ์นะแต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่าแก้วนี้มันมีไซส์20 ออนซ์ด้วยนะคะทุกคนเผื่อใครสนใจเนาะก็ลองไปดูขนาดแล้วก็สีเพิ่มเติมได้เหมือนกันสำหรับราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ250จนถึง270 บาทก็ถือว่าเป็นแก้วที่ราคาไม่แพงนะคะเรามาต่อด้วยชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะคะเวลาที่แกะของอะไรแบบนี้เราต้องดูของข้างในดีๆนะคะทุกคนเพราะว่าเผื่อทางร้านเนี่ยเขามีของทงของแถมให้เราด้วยไม่ได้อะไรหรอกค่ะหวังของแถมอย่างเดียวนะคะคือมันน่ารักมากๆเลยอ่ะอันเนี้ยนะคะเขาจะเป็นกระเป๋าที่เราเอาไว้ใส่พวกแบบแท็บเล็ตแล็ปท็อป MacBook โน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันเป็นลายสกอตที่แบบเกาหลีเกาใจจริงๆบริเวณด้านหน้าของกระเป๋าใบนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมีช่องสำหรับให้เราใส่ของต่างๆได้ด้วยนะคะอาจจะใส่พวก accessory gadget ต่างๆนะและที่เปิดปิดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็จะเป็นงานซิปด้วยนะคะทุกคนบริเวณด้านในของเขาเนี่ยจะมีการปลูกแบบฟองน้ำนุ่มๆให้เราด้วยนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะแล้วพอเราทำการเปิดซิปออกมาค่ะทุกคนเฮ้ยเพื่อนๆดู detail ข้างในกระเป๋าเขายังมีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆให้เราด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าจะใส่ใจเดียก็ได้เหมือนกันเต็มใจเสมอก็จะมีให้เราเลือกถึง2ไซส์นะคะก็จะมีไซส์10ถึง11 นิ้วกับ13ถึง14 นิ้วนะคะยังไงก็ลองไปดูไซส์ของอุปกรณ์ของเพื่อนๆได้เนาะราคาอยู่ที่185 บาทแล้วก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยจ้า มาต่อกันดีกว่านะคะทุกคนนี่เขาจะเป็นตะข่ายสำหรับกรองเศษอาหารในซิงค์ล้างจานอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นฐานเอาไว้ล็อกกับตะข่ายที่เราใช้ในการกรองเศษอาหารนะคะ แล้วก็จะมีตะข่ายให้เราถึง100อันนะ ใช้งานง่ายมากค่ะทุกคนก็คือเอาเทปกาวอันนี้ติดที่บริเวณฐานแล้วก็ยึดติดกับซิงค์ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาตะข่ายอันนี้นะคะ มาทำการคล้องกับตุ่มถ้าเราอยากจะให้แบบว่าตะข่ายมันอ้านิดเดียวเราก็คล้องแค่3ตุ่มก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยากจะให้ตะข่ายมันอ้ามากๆนะคะ เราก็คล้องให้มันทุกตุ่มไปได้เลยนะคะ มันก็จะกางได้มากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะเวลาที่เราใช้งานเสร็จเราก็แค่ทิ้งตะข่ายไปได้เลย ราคาเซ็ตหนึ่งก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 40 บาทอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยยังไงก็ลองไปดูกันได้นะเจ๊อันนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนพวกเซตอุปกรณ์ในการแบบทำความสะอาดพวกขวดต่างๆ อะไรแบบนี้ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะเผื่อใครสนใจเอาไปเช็ดขวดใครมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเอาไปล้างขวดนมอะไรแบบนี้เดี๋ยวว่าก็เหมาะเหมือนกันเนาะสำหรับเซตหนึ่งเนี่ยราคาจะประมาณ 20 บาทอะไรประมาณนี้ซึ่งเดียก็ถือว่ามีหลาย ๆ อย่างดีเนาะยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าแต่ละอย่างต้องเอาไปเช็ดขวดไหนบ้างแต่เอาเป็นว่าซื้อไว้ก่อนสำหรับกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะ ก็คือแก้วรองน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องเนอะว่าเขามีอะไรให้กับเราบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะมีฐานยางแบบนี้เอาไว้รองแก้วแบบนี้มาให้เรานะคะ ซึ่งแก้วอันนี้นะคะ ทุกคนมันก็คือแก้วโบโรซิลิเกตนั่นเอง ชื่อนี้ไม่ได้ยินมาตั้งแต่สมัยเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆแล้วนะ มีเป็นเหมือนกับที่กรองน้ำมันแบบนี้มาให้เรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดนั่นเองเนาะ นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ เรื่องของเรื่องเลยอะเชื่อไหมว่าที่เดียสั่งซื้อมาเพราะว่าเดียไปเห็นคลิปรีวิวใน Shopee ของเขา คือเขาเอาแก้วอันนี้ไปทำการทุบเปลือกถั่วอะไรสักอย่าง ผลปรากฏเปลือกถั่วแตก แต่แก้วมันดันไม่แตกค่ะเพื่อนๆ เดียก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นวัสดุแก้วที่ดูแข็งแรงดีนะคะ ก็น่าจะทนน้ำมันได้ดีเช่นเดียวกันนะ และเดียจะบอกว่าไอ้พวกวัสดุที่มันเป็นแก้วแบบนี้ค่ะ เวลาที่มันโดนน้ำมันนะมันทำความสะอาดง่าย แต่อย่างเวลาที่เราโดนความมันกับพวกพลาสติกอะค่ะทุกคนมันจะทำความสะอาดค่อนข้างยากเนาะเขามีให้เราเลือกถึง2ไซส์นะคะ ก็คือมีตั้งแต่ 1,000 มิลลิลิตรจนถึง 1,500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วไซส์ที่เดียเลือกมาเป็นไซส์ 1,000 มิลลิลิตรนะ ราคาอยู่ที่ 390 บาทจ้ะ เราเดินทางมาถึงถุงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะว่ามันคืออะไรเนาะ อันนี้เขาจะเป็นแท่นวางสบู่ในห้องน้ำนั่นเองนะคะ เวลาที่เราวางเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความแบบเอียงๆนิดนึงทำให้เวลาที่เราวางสบู่เนี่ยน้ำอะนะคะ มันก็จะไม่เกิดการขังไปในที่วางสบู่เนาะ มันก็จะเกิดการไหลลงไปในท่อแบบนี้นะคะ และดีไซน์ก็คือน่ารักมากเลยอะเดี๋ยวรู้สึกว่าดีไซน์มันแอบคล้ายๆกับพวกแบบใบไม้อะไรแบบนี้หรือว่าถ้าใครไม่อยากเอาไปวางสบู่เดี๋ยวว่าก็เอาไปวางพวกเครื่องประดับบนตัวเครื่องแป้งอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ คือบริเวณก้นของเขาอะค่ะทุกคนเขาจะเป็นตัวดูดด้วยนะคะ เพื่อนๆก็คือเพื่อกันไม่ให้มันเกิดการหลุดออกไปเนาะ ก็สามารถเอาไปทำการดูดกับอ่างล้างมือหรืออ่างล้างหน้าเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะทุกคน เดียสั่งมาราคาอันละ 9 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีให้เราเลือกหลายสีด้วยจ้า จบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิป unbox ของใช้ในบ้านในวันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของใช้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของรัก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่อยู่กับเดียจนถึงเวลานี้นะคะ เอาเป็นว่าก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะถูกใจของที่เดียมา unbox ให้ในวันนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่ายังมีอีกของหลายชิ้นมากๆนะคะ ที่รอเดียมา unbox อยู่นะคะ ก็คิดว่าอีกไม่นานเนี่ย unbox ของแต่งบ้านเนี่ยมาแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ งั้นก่อนจากกันไปเดียฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะงั้นคลิปนี้เดียไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs>